สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดี สบายดีท่านผู้ชมสบายดี มามาพี่น้อง กินข้าวนำกัน นี่ แกงหมักหุ่งพี่น้อง นี่ แซ่บเลยใส่น้ำมันโง หมักหุ่งพี่น้อง แกงเอา แล้วก็มีไข่นะ ไข่ต้ม ตัวนี้ก็ล่นเอา อืมก็ค่อยกินนี่ ลาบไทยเขาเอิ้นลาบไทยบ้านเขาเอิ้นลาบไทย นี่พี่น้องพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศนี่โอ้โคตรเย็นพี่น้อง บรรยากาศเย็นดี ลมพัดมาวีวีพี่น้อง ฟิวอันน่ะอยู่ท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่รับชมก็อย่าฟื้ออย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ <laughs> มามาพี่น้องมามาแซ่บแซ่บ อืมพี่น้อง เต็มถ้วยเลย มามาพี่น้อง ขอบครับ คือเก่าพี่น้อง กินอยู่เถียงคือเก่า ลมพัดมาเย็นเย็นพี่น้อง แซ่บหลาย กินคนเดียวคือเก่า กินผู้เดียวคือเก่า นี่ ลาบไข่พี่น้อง ลาบไข่ไก่ นี่นี่ ขะล่นเอาต้มแล้วมันขะล่นเอา ข้าวเนาะ มันนี่มาครบชุด มีน้ำเย็น น้ำเย็นเย็นพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อืม อืมแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวก็เต็มตึบอืมอืม กินผู้เดียว อาหารแบบบ้านๆพี่น้องกิน อาหารเฮ็ดเอง มันแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง ความแซ่บบ่ให้เว้า ไข่ครับอืม ผมนอกก็ได้ กัดเอาโลดพี่น้อง บ่ได้ยากบ่ได้ช้า กินแบบ ง่ายๆ อยู่บ้านนอกบ้านนาเรา นี่ กินคำเดียวเลยบ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มามา คำเดียวเลยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ได้บ่ได้แบบนี้บ่ได้ <laughs> ต้องค่อยๆกินเนาะคนจน มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกัน กินข้าวเที่ยง มันหนาวแห้งพี่น้อง ลมพัดมาแห้งเลย อืม ลมพัดมาแห้ง แห้งจนว่า หนาว จนอยู่บ่ได้พี่น้อง มามาพี่น้องมามา แซ่บแซ่บ ลาบไข่ ลาบไข่ไก่ เบิ่งหั่น เฮ็ดลาบพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องอากาศก็เย็นดีลมพัดมาวีวี ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องก็ กินบอนอู้เลย แบบ สบายสบาย บ้านบ้าน กินง่าย อยู่ง่ายพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปบ้านๆ อัปเดตให้พี่น้องบรรยากาศเนาะ คลิปก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปต่อไป ขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อขอบใจหลายๆ บ๊ายบายพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า